สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC เป็นช่อง ของพ่อใหญ่ Thawi คนเดิม ทุกคนทุกคนครับ นี่ เป็นโอกาสดีพี่น้อง พอกัน พอเว้าได้ก็จะเว้าสู่พี่น้องฟังพี่น้องพี่น้อง กูทุกคน จะสิทิมสิปากันเด้อพี่น้องเด้อ พอลุกได้ก็สิลุก ขอบพระคุณพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ที่ความเมตตา ที่ความเหลือตน ที่ความสงสารขอบคุณพี่น้อง FC ทางเมืองนอก ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทางกรุงเทพ ทั่วฟ้าเมืองไทย เงินทุกบาททุกสตางค์พี่น้องโอนซอยค่าอยู่ค่ายา ค่าแพมเพิร์ส ค่าจ้าง มื้อสุกมื้อนี้ บ่มีผู้เฝ้า บ่มีผู้นอนเฝ้า บ่มีผู้หาข้าวให้กิน นี่จ้างเพิ่น จ้างยายเฒ่า จ้างย่าเฒ่ามาเฝ้าให้ ให้ย่าเฒ่ามาเบิ่งหัวแยงให้ พอได้กินยาเช้ายาเที่ยงยาแลง ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ขอบพระคุณเงิน ของพี่น้อง ที่ซอย หากว่ามีพี่น้อง ก็คงสิบ่มีช่อง YouTube Thawi คนเดิม ช่อง YouTube Thawi คนเดิม เป็นช่องของพี่น้อง YouTube Thawi คนเดิมเป็นช่องของพี่ของน้อง FC สู่คู่สู่คน นะครับ จะบอกพี่บอกน้อง นะครับผมอยู่ได้ทุกมื้อนี้ก็ย้อนพี่น้อง ให้ความเมตตา ให้ความรู้ตน ให้ความ สนับสนุน นะครับช่อง YouTube ของผม เปรียบเสมือน ช่อง YouTube ของผม ก็คือช่อง YouTube ของพี่ของน้อง นะครับ Thawi คนเดิมเป็นช่อง YouTube ของพี่ของน้องนำกัน นะครับฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ มื้อนี้ มาเรื่องความฝันสู่พี่น้องฟัง ฝันแล้วพี่น้อง วันที่ผ่านมาฝันได้760 60มันออก09วันนี้ฝันแล้วพี่น้อง ฝันเป็นโตเลย ฝันเป็นตัวเลขเป็นโต จะเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อ ก่อนจะเว้าสู่พี่น้องฟังถึงตัวเลข แอด ก็ จะขอแจ้งพี่น้อง ว่าเรื่องราว การเจ็บการป่วย การไข้ ทุกมื้อนี้ อยู่จังใด นอนจังใดกินจังใด ผู้ใดมาเบิ่งมาแยง ขอเว้าสู่พี่น้องฟังจักหน่อย ขอไปฟังเรื่องความฝันตัวเลข ในคลิปนี้ พี่น้องเบิ่งให้มันจบ เบิ่งให้มันจบให้กำลังแรงใจกัน อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งโฆษณาให้ลูกหลานนำแน่ พอได้ค่า ขึ้นค่าไฟ ค่าอยู่ค่ายาค่าแพมเพิร์ส ค่าหวานค่าหมอ เงินพี่น้องโอนมาก็ ซื้อจ้างเพิ่นค่ารถ ใหญ่พระมาหมอขอนแก่น แล้วก็มาหมอชุมแพ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่นซื้อไม้ค้ำ ยางจ้างเพิ่นมาดูแล เพราะแอดบ่มีผู้เบิ่ง ส่งข้าวส่งน้ำจ้างเพิ่นซื้อกับข้าวกับน้ำให้ ซื้อยุกซื้อยาทุกอันทุกอย่าง ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องก็สิถามว่าเงินเป็นจังใด จ้างเพิ่นเบิ่งพี่น้อง ทุกเช้า ทุกแลงเพิ่นก็ต้องมาเบิ่ง เอาเยี่ยวไปถิ่มทำความสะอาดให้ จังซี่ เอา มื้อนี้ก็ เอามาเบิ่งมาเยี่ยม น้องชายพ่อมานั่งเล่นนำ ย่ามาเล่นนำแต่เช้า เพิ่นว่าอยากกินก้อยปลาซิว หลานก็หาปลาซิวมาให้ ก้อย ก็ได้กินแซ่บๆ พี่น้อง เรื่องการไข้ การป่วย ไข้หำใหญ่ คือพี่น้องถามว่าเป็นโรคหยัง หนึ่ง ผมแพ้ ตั้งแต่เป็นโควิดมา ผมสิแพ้สาร เคมี หรือว่าจะแพ้ยาโควิดบ่ฮู้ เริ่มเป็นตั้งแต่โควิดมา จากนั้นก็ มือหยิกมืองอ มือหุนเข้า แล้วก็เป็น หมอก็เลย บอกว่าเป็น ผิวหนังแห้งแพ้สารเคมี ที่โรคที่เป็น แล้วก็กรดไหลย้อน แล้วก็เป็นภูมิแพ้ เป็นสองอย่างนี้ แล้วก็ เส้นเลือดตีบ แล้วก็ พังผืด หัดปอด ปอดขึ้นฝ้า อันนี้คือแจ้งให้พี่น้องฟังในคลิปนี้ ให้รับทราบ พี่น้องถามมาหลายๆ ว่าเป็นโรคหยัง เป็นโรคหยัง เว้าสู่พี่น้องฟัง แต่พี่น้องก็เบิ่งคลิปบ่จบ นี่ล่ะคือเป็นโรควัน โรคแอดเป็นมาตั้งแต่เริ่มโควิด เริ่มแรกก็สิเป็นแพ้ยาโควิดนั่นล่ะพี่น้อง เอา ไปหาหมอ ล่าสุด ที่ผมไป ที่ผมนอนโรงพยาบาลก็คือ หมอจะยัดท่อ ยัดท่อยัดท่อลง ปากอาได้ส่ำนี้ บัดนี้หลอดคอตีบ ลำไส้ตีบ กินยาพาราเม็ด กินยาพาราเม็ดเดียว กลืนบ่ลง เพราะว่าหลอดคอมันตีบ ต้องได้ทุบกินเอา แล้วบัดนี้ ให้พี่น้องคิดเบิ่ง เนาที่จะยัดท่อนั่นก็ส่ำแขน เดี๋ยวยัดลงไปคือตายพี่น้อง บ่หยัง นี่คือเหตุผลที่แอดไม่นอนโรงพยาบาล ที่แอดบ่ให้เพิ่นยัดท่อ ปฏิเสธบ่ให้ยัดท่อ นอกเหนือจากนั้น ให้เพิ่นรักษาอยู่ บัดนี้ ล่าสุดไปหาหมอ มันบวม ไข่หำบวมส่ำลูกส้มโอ มันบวมน้ำ บวมน้ำนำแขนนำขา ไข้ขึ้น ใหญ่ขึ้น หน้าก็บวมบ่ทันเซาเด้ พี่น้องกำลังยุบ บัดนี้ หมอก็เจาะเลือดบ่ได้ มันบวมหาหม่องเจาะก็บ่ได้เจาะ แขนข้างนี้ว่ามันห้าป่องหกป่อง แขนข้างนี้ว่ามันเจ็ดป่อง เทิงโป้ตีน เทิงตุ่มหม่อง เจาะคัก มันบวม มันบ่เห็นเส้นเลือด เพิ่นเจาะหาเลือด มีแต่น้ำออก ก็เลยบอกหมอว่า พอเถอะคุณหมอทรมาน พอเถอะ ผมจะตายแล้ว ขอร้องเพิ่น เลยกลับมาอยู่บ้าน กลับมารักษาอยู่บ้าน หมอก็จัดยาให้ ขับน้ำออกในร่างกาย ขับเยี่ยว ยาไข่หำใหญ่ ยาแก้ไข่หำใหญ่ ใหญ่ขึ้นเบิดพี่น้อง ใหญ่ส่ำลูกผสมโอนี่ นั่งได้อยู่ แต่ลุกบ่ได้ แต่ย่างบ่ได้ ทุกอย่าง ต้องให้พี่ให้น้อง หรือว่าเพิ่นย่างมา ย่างผ่านมา เอิ้นใส่เพิ่น เพิ่นมาหาก็ให้เพิ่นเก็บให้ แต่ซุมื้อนี้จ้างยายเฒ่า จ้างผู้เฒ่า ป้าเพิ่นละบ่เห็นหุงดอก ให้เพิ่นมาเก็บของให้ เก็บเยี่ยวให้ แล้วก็ให้เพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำ หรือว่าหาแนวกินมาให้ พอได้กินยา กินยาเช้าเที่ยงแลง เพราะว่าถ้าบ่ได้กินข้าวก็กินยาบ่ได้ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้าอกเข้าใจ แอดก็บ่อยากเว้าหลาย แต่ว่าก็ต้องแกล้งพี่น้องทุกคน พี่น้องถามหลายโพด หรือว่าเมื่อคืนนี้ฝันดี พี่น้องฝัน พอยาวมาแล้วก็เข้าเรื่องความฝันสู่พี่น้อง พอแล้วเราก็ได้จบคลิปไปเลย เมื่อคืนฝัน ฝันว่า มีผีหลอก ผีหลอกคือเก่าละ มานั่งอยู่ตีนเตียง ตีนบอนของผมนอนอยู่เนี่ย เมื่อคืนนี่ มานั่งอยู่นี่ล่ะ มานั่งแล้วก็ เขียนเลขให้ งวดก่อนเพิ่นบอกเป็นตัวเลข เพิ่นบอกเพิ่นว่า 50 งวดที่สองเพิ่นบอก 760 งวดก่อนเด้อพี่น้องว่าถึงงวดก่อน 760 เอา 60 วันนี้งวดนี้ จักสิเป็นจังได แต่ว่าก็ เล่าความฝัน สู่พี่น้องฟังตามที่ ฝันแล้วก็ตามที่จำได้ ฝันว่าเพิ่นมานั่งอยู่ตีนผมนี่ตีนบ่อนอนผมนี่พี่น้อง ไล่หนีก็บ่หนีใส่สีแดงตัวเก่าน่ะ มันเขียนเลขให้ 2 2 2 4 4 2 4 4พี่น้อง มันเขียนให้2 4 4 2 4 4วันนี้ แล้วเพิ่นก็เขียนสองตัว เพิ่นเขียนสองตัวให้พร้อม สองตัว เขียนให้44 40กับ00พี่น้อง เพิ่นเขียน 00แล้วก็44แล้วก็40เพิ่นเขียนให้ นี่อย่าลืม24นำเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าให้เขียนเลขสามตัวให้เขียนให้เลย244แล้วเพิ่นก็มาเขียนอีก ตัวสีแดงแน่บ่แดงแน่ แอดเว้าสู่พี่น้องฟังพี่น้องเสียก็ซื้อ บ่เสียก็บ่ต้องซื้อ เพราะว่าผมฝัน งวดก่อนมันก็ให้60มันออก90เฮ้ย งวดนี้ ให้พี่น้องซื้อเด้อ44เพิ่นเขียนให้00แล้วก็44แล้วก็40ส่วน24ตัดเล่นนำแน่24แต่ว่า ในความฝันที่เพิ่น เน้นย้ำผมว่า44 44พี่น้อง ถ้ามันออก40 04กับ24ซื้อนี่เลย00ก็ซื้อไว้นำ เลขบ่ได้กลับดอกพี่น้อง มาก็ค่อยซื้อ ผมก็จะซื้ออยู่ เลขบ่ได้กลับซื้อตัวละ50 บาทอยู่44กับ00 24 40ซื้อไว้อยู่ งวดนี้สิซื้ออยู่เสียเพิ่นอยู่ ถ้าเพิ่นเมตตา ข้าผีโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเพิ่นนำมาบอก ข้ามันโศก ข้าผีเตียงนอน เตียงที่ผมนอนเนี่ยเตียงโรงพยาบาล ข้าเจ้าของเตียงเพิ่น มาบอกข้ามันโศก ให้พี่น้องซื้อไว้นั่นเนี่ย เลข3ตัว244แล้วก็คนเขียน2ตัว00 44 40แล้วก็ตัดเลนน้ำ24น้ำเนี่ย กันไว้เลขสำนี้แล้วพอตัดไปตัดมามันส่งหลายตัวซื่อๆฝากพี่ฝากน้องสุขทุกคนนี่ก็ความฝันเมื่อคืนนี้ นั่งอยู่ตีนเตียงนี่ละใส่เสื้อสีแดงตัวเก่า พอยอมนี่เขียนเลขให้ งวดนี้เขียนให้เลย ผมมัก44กับ40ผมมัก42 00ก็อาจจะออกได้ ก็ผมมัก44ให้ เอาขอพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนเด้อ ขอบคุณพี่น้อง FC ขอบคุณหลวงพ่อวัดสามัคคีชัย ที่ให้หลวงปู่ไทยมาเบิ่งมาแย้งให้ บุญบารมีหลวงปู่ ลูกหลานยังได้ฟื้นขึ้นมา ขอบคุณพี่น้อง เงินทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณ คุณแม่นางน้องสะเลา ขอบคุณน้องจุ ขอบคุณ FC ทั้งไกลทั้งไกล ที่ซอย เงินทุกบาททุกสตางค์ ขอให้ขอบคุณนะพี่น้อง ร้อยเสาพันเท่า ขอให้เจริญเจริญสาธุ ขอให้สุขหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปความฝัน ของแอด แต่เลข วงใน เลขวงในรอ งวดก่อนภายในหนึ่งเม็ดเดียว รอเลขสูตรของแอด ประมาณแล้วแอด จะลงให้ ถ้าเมื่อใดหันใจลง เมื่อใดหันใจดี รอถ้าเบิ่งนำกัน ให้กำลังแรงใจกันโดยการกดไลค์ ด้วยการกดแชร์ด้วยพี่น้อง แชร์ออกไปนำแน่สาธารณะ เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ลูกให้หลานนำแน่ พอได้ค่าอยู่ค่ากิน พอได้ค่าจ้างคน มาดูแลให้ เจ็บขี้เจ็บเหี่ยว ขอบพระคุณหลายๆ ที่พี่น้องให้ความสนับสนุน ที่พี่น้องให้ความเมตตาด้วยดีมาตลอด จะชิมจะปากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณผม ทวีคนเดิมบ่ลืมพระคุณของพี่ของน้อง จนฮอดเมื่อใจ ที่พี่น้องให้ความเมตตามาตลอด ขอบพระคุณครับ ขอพี่น้องเจริญเจริญ สวัสดีครับ เฮ้ยไอเบิดคืน 3-4 คืนไม่ได้นอนพี่น้อง ต้องนั่ง ลุกนั่งเบิดคืน ไอ หนาวพร้อม